เมื่อวันที่ สิบสี่ มกราคม ที่ศูนย์เยาวชนเตชะวณิช กรุงเทพมหานคร นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกล พร้อมด้วยแกนนำ ร่วมแถลงเปิดนโยบายการศึกษาไทยก้าวหน้า ซึ่งเป็นชุดนโยบายที่ ห้า จากทั้งหมด เก้า ชุดนโยบาย เพื่อขับเคลื่อนภารกิจของพรรค สร้างประเทศที่เท่าเทียม ก้าวทันโลก ประชาชนเป็นเจ้าของนายพิธากล่าวว่าพรรคตั้งใจเปิดนโยบายการศึกษาในวันเด็กแห่งชาติ เพราะต้องการพลิกแนวคิดเรื่องการศึกษาแบบอำนาจนิยม มาเป็นการศึกษาแบบโลกเสรี สร้างพื้นที่ปลอดภัยให้เด็กมีเสรีภาพ ในการเรียนรู้อย่างเสมอภาคและหลากหลาย การศึกษาที่ดีคือการศึกษาที่ทุกคนเข้าถึงได้ไม่เหลื่อมล้ำ มีคุณภาพ ส่งเสริมทักษะที่จำเป็นต่ออนาคตและการใช้ชีวิต และการศึกษาที่ไม่สิ้นสุด ส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิตหัวใจสำคัญของนโยบายการศึกษาไทยก้าวหน้าของพรรค คือเน้นที่ประสิทธิภาพ แก้ปัญหาการศึกษาไทยที่มีมายาวนาน ไม่ว่าจะเป็นเรียนหนักเป็นอันดับต้นๆของโลก แต่ผลการประเมินทักษะกลับตามหลังสากล การที่กระทรวงศึกษาธิการได้รับงบประมาณสูงมากทุกปี แต่กลับไม่สามารถลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาในประเทศ เรียนฟรีก็ยังไม่ฟรีจริง หรือคุณครูที่ต้องทำงานหนัก แต่กลับหมดเวลาแต่ละวันไปกับเรื่องที่ไม่เกี่ยวกับการสอนทางออกไม่ใช่การเพิ่ม แต่ต้องลดสิ่งที่ไม่จำเป็น เช่น ลดอัดฉีดเนื้อหา เพิ่มทักษะ เพิ่มพัฒนาทักษะ ลดจำนวนชั่วโมงเรียน เพิ่มคุณภาพของสิ่งที่เรียน ลดการบ้านการสอบ เพิ่มวิธีการเรียนรู้รูปแบบใหม่ ลดเวลาครูที่ใช้ไปกับงานที่ไม่เกี่ยวกับการเรียนการสอน เพิ่มเวลาครูในห้องเรียน ลดกฎระเบียบอำนาจนิยมที่ละเมิดสิทธิ์ เพิ่มมาตรฐานเรื่องความปลอดภัยผู้เรียนสำหรับชุดนโยบายการศึกษาไทยก้าวหน้าแบ่งเป็น หก ด้าน ยี่สิบ นโยบาย ได้แก่ ด้านการศึกษาที่ฟรีจริง ประกอบด้วย หนึ่ง เรียนฟรี อาหารฟรี มีรถรับส่ง สอง ทุกโรงเรียนมีงบพอ สาม โรงเรียนโปร่งใส ปราศจากทุจริต สี่ ส้วมสะอาด อาคารสถานที่ปลอดภัย ซึมเศร้ามีที่ปรึกษา ห้า กฎโรงเรียนต้องไม่ขัดหลักสิทธิมนุษยชน หก ครูละเมิดสิทธิ์พักใบประกอบทันที เจ็ด ยกเลิกตั้งแถว ใช้เวลาอัปเดตเหตุการณ์บ้านเมือง แปด ออกแบบหลักสูตรใหม่ เน้นทักษะที่ได้ใช้จริง เก้า ชั่วโมงเรียนดีมีคุณภาพ ลดคาบเรียน การบ้าน การสอบ สิบ โรงเรียนสองภาษา นักเรียนพูดภาษาอังกฤษได้ สิบเอ็ด เปิดข้อสอบ ที แคส ย้อนหลังทั้งหมดพร้อมเฉลยทันที สิบสอง คืนครูให้นักเรียน เลิกนอนเวร ลดงานเอกสาร ยกเลิกพิธีรีตองในการประเมิน รับแขกสิบสาม นักเรียนประเมินครู ครูประเมินผอ.
สิบสี่ งบอบรมให้ครู โรงเรียน ตัดสินใจเองว่าจะเรียนรู้อะไร สิบห้า คูปองเปิดโลก สูงสุด สองพัน บาทต่อปี สำหรับเรียนรู้นอกห้องเรียน สิบหก เรียนฟรีอาชีวะถึงปวส จบแล้วมีงานทำ สิบเจ็ด แพลตฟอร์มเรียนรู้ตลอดชีวิต เรียนฟรีไม่จำกัด รับรองคุณวุฒิพร้อมระบบจัดหางาน และด้านการศึกษาที่ใกล้ชิดผู้เรียน นักเรียน ครู ผู้ปกครองมีส่วนร่วม สิบแปด กระจายอำนาจให้โรงเรียนเติบโตได้ภายใต้ท้องถิ่น สิบเก้า บอร์ดโรงเรียนต้องมีตัวแทนนักเรียน ยี่สิบ สภาเยาวชนมาจากการเลือกตั้ง เสนอกฎหมายไปที่สภาได้
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube matichon TV เพียงแค่สแกน คิว อาร์ Code ได้เลยครับ